เด็กๆ ดูสิว่าแม่มีอะไรมาให้ อะไรเหรอคะแม่หนูตื่นเต้นนะรีบเฉลยเร็วค่ะแม่หนูอยากรู้แล้วชดา ลาบูบู ใช่แล้วจ้ะลูก เย้หนูดีใจจังเลยในที่สุดก็มีตุ๊กตาลาบูบูเป็นของตัวเอง ว่าแต่แม่คะทำไมลาบูบูมีแค่ตัวเดียวอะมีคนให้แม่มานะสิลูก แล้วเขาก็ให้แค่ตัวเดียวด้วย แล้วพวกหนูจะเล่นตุ๊กตาลาบูบูยังไงคะ พวกหนูมีกันตั้งสองคน แต่ตุ๊กตามีแค่ตัวเดียว พวกลูกๆแบ่งกันเล่นได้ไหมจ๊ะ ก็ได้ค่ะจะลองดู ถ้าอย่างนั้นหนูขอเล่นก่อนนะคะแม่ ลาบูบู ว้าวน่ารักจังเลยอะ อืม พี่ให้หนูเล่นบ้างสิ พี่เล่นนานแล้วนะ พี่ยังเล่นไม่หนำใจเลย ไม่แต่พี่เล่นนานแล้วนะ แบ่งมาให้หนูเล่นเดี๋ยวนี้เลย เอะอะอะไรกันจะลูก แม่ค่ะแม่พี่แย่งลาบูบูหนูไป เป็นพี่น้องกันต้องรู้จักแบ่งปันเมตตาปานีกันด้วย ก็ได้ค่ะแม่ อ่ะเอาไป เย้เย้ได้เล่นแล้ว น้องน่ารักจังเลย นี่น้องให้พี่เล่นตุ๊กตาบ้างสิ น้องเล่นนานแล้วนะ โอ้ยพี่พี่ก็เล่นนานแล้วไหมปล่อยให้หนูเล่นคนเดียวเถอะ ไม่ได้ พี่ก็อยากเล่นเหมือนกัน ไม่หนูจะเล่น ไม่แบ่งให้พี่เล่นใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเราต้องเปิดศึกแย่งตุ๊กตาลาบูบูกันซะแล้ว ก็มาสิคิดว่าหนูจะยอมเหรอ นี่ซ่อนไว้ข้างหลังเลย คิดเหรอว่าแค่นี้พี่จะแย่งตุ๊กตาลาบูบูมาไม่ได้ นี่แน่ เออลาบูบูของหนู ได้มาแล้ว เย้ เอาตุ๊กตามาให้หนูเดี๋ยวนี้นะ จ้างให้ก็ไม่ให้หรอกพี่จะเอาไปเล่นบนห้อง ไม่นะหนูไม่ยอม อะไรกันจะลูก แม่ค่ะแม่พี่แย่งลาบูบูหนูไป หนูไม่ได้แย่งนะคะ แม่น้องเล่นนานแล้ว ตอนเนี้ยถึงทีหนูเล่นบ้าง อะไรกันเนี่ยพี่น้องคู่นี้แม่ละปวดหัวจริง ๆ เลย น้องหาว่าหนูแย่งตุ๊กตาลาบูบูน้องไปค่ะแม่ แต่หนูไม่ได้แย่งนะคะ น้องเล่นนานแล้ว ตอนนี้ถึงทีหนูเล่นบ้าง เอาละเอาละถ้าลูกทั้งสองคนจะแย่งกันเล่นตุ๊กตาแบบเนี้ย แม่ว่าไม่ต้องเล่นทั้งคู่เลยดีไหมตุ๊กตาก็มีอยู่แค่ตัวเดียว ถ้าพี่เล่นไม่ได้น้องก็ไม่ต้องเล่น แม่ว่าแม่เอาลาบูบูตัวเนี้ยไปทิ้งดีกว่า เพราะว่ามันทำให้สองพี่น้องทะเลาะกัน ไม่นะหนูไม่ยอม หนูกับพี่ไม่ทะเลาะกันแล้วค่ะแม่ แต่ว่าหนูขอร้องล่ะอย่าเอาตุ๊กตาลาบูบูไปทิ้งเลย แล้วลูกทั้งสองคนจะแก้ปัญหานี้ยังไงล่ะจ๊ะ พวกหนูจะแบ่งกันเล่นแล้วจริงๆค่ะแม่ จะไม่เห็นแก่ตัวอยากเก็บไว้เล่นคนเดียวอีกแล้ว แม่จะเชื่อลูกได้หรือเปล่าเนี่ย จริง ๆ ค่ะแม่ พวกเราสองคนพี่น้องแบ่งกันเล่นได้สบายอยู่แล้ว ว่าไหมพี่ ใช่ใช่งั้นก็ได้แม่เชื่อลูกทั้งสองจ้ะ